สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ใน 30 วัน เพื่อนๆเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็นับต่อไปได้อีก 30 วันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษานะคะ ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ ในคลิปนี้ทรายก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยทรายก็จะมีกิจกรรมนะคะ แจกแพ็กเกจดูดวงฟรีนะคะ หลายรางวัลเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ หน้าเพจ Nymph Magician มนนางไม้นะคะทรายทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้กล่อง description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า คนที่จะเข้ามาหาชาว ราศีธนูนะคะ เขาคือใคร ห้าไม้เท้าหนึ่งเหรียญนะคะ สี่ดาบ สามถ้วย และ The Lover เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนนะคะ ธาตุไฟราศีเมษธนูสิงห์นะคะ หรือว่าเป็นคนราศีเมถุนก็ได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนชีวิตเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงเนาะ เหมือนมีการ ต้องต่อสู้แย่งชิงอ่ะกับคนรอบข้างหรือว่าวุ่นวายกับคนรอบๆข้างอ่ะเยอะนะคะ เหมือนเขาอยากจะพักนะคะอยากจะพักผ่อนนะคะแต่ว่าเขาโชคดีเนาะ ในความวุ่นวายนั้นน่ะมีคนรักเขา มีคนคอยช่วยเหลือนะคะสนับสนุนเขานะคะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเขานะคะ เขามีโอกาสนะที่จะ ได้รับนะคะ โอกาสทางด้านการเงินนะคะการงานที่ดีนะคะ คนคนนี้นะคะมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะมี เพื่อนที่ดีนะคะมีเพื่อนที่ดีนะคะคนคนนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเขาดีกว่า พลังงานของพระราชาถือเหรียญ พลังงานของเก้าไม้เท้า พลังงานของ อัศวินถือดาบ พลังงานของ ห้าไม้เท้า พลังงานของ พระราชินีถือ ดาบพลังงานของสามดาบนะคะ แล้วก็ พลังงานของ หกดาบเนาะ บอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตพอสมควรนะ แล้วก็เป็นนักสู้ด้วยนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายในชีวิตนะคะ เขาเหมือนแบบชอบคิดว่า เขา ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา ไม่ชอบที่จะพึ่งพาใครนะคะ เขาจะรู้สึกไม่ดีเสียใจเจ็บปวดแค่ไหนเขาก็ไม่ค่อยที่จะพึ่งพาใครนะคะ คนคนนี้แล้วก็ เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่อยู่ในระดับแบบแนวหน้า นะคะหรือว่าจะเป็นหัวหน้าคนก็ได้เป็นคนที่มีเงินนะเป็นคนที่มีเงินแต่ก็ค่อนข้างที่จะระวังในการใช้เงินนะคะ เขาไม่ได้คนใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเขาเป็นคนที่เคยเจอความรักที่ผิดหวังอย่างรุนแรงมาแล้วนะคะ ตัวเขาเองน่ะเขาก็รอคอยใครสักคนอยู่แหละนะคะในการที่จะเข้ามาเติมเต็มแต่ด้วยความที่เขาอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนแบบสู้นักสู้นะคะเป็นคนที่เจออะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะชอบทำตัวเองว่าเขาอยู่คนเดียวได้ เป็นคนที่ดูจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น เขาคนนี้อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ มีอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ชอบวางอำนาจ เป็นคนที่ชอบวางอำนาจ คือเป็นผู้ใหญ่อะดูแบบ เป็นผู้ใหญ่หัวโบราณอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานทางด้านความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตนะคะ หากได้มีการดีลกัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง 8ถ้วย 3ถ้วย เจ้าชายถือถ้วย โอ้ เป็นในเรื่องของถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะ The Hierophant เป็นความรู้สึกล้วนๆเลย อัศวินถือไม้เท้า The High Priestess 6เหรียญ จะเรียกว่าอะไรเดีย มันขึ้น The Hierophant กับ The High Priestess อาจจะมีสิ่งลึกลับบางอย่างเนาะ ชักพาให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ การเจอกันครั้งนี้แน่นอนว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังจากความรักครั้งเก่าๆ หรือว่าจากคนเก่ามาแล้วนะคะ เขาเดินหันหลังอะสุดท้ายเขาจะเลือกคุณนะคะ มันจะเป็นการพัฒนานะ มันจะเป็นความรักหรือการดิวนะคะ ที่พัฒนานะคะ อาจจะได้ตกล่องป่องชิ้นกันก็ได้ เป็นความรักที่เขาจะช่วยเหลือนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ว่าก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ของเขาด้วยนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนแบบ ขี้โมโหได้นะคะ เขาจะเป็นคนขี้โมโหเนาะ ส่วนคุณก็จะเป็นคนขี้เล่นนะคะ อาจจะมาเติมเต็มกันตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ นะคะ ขึ้น Hierophant กับ The High Priestess มีเรื่องราวลึกลับนะคะ ที่ให้คุณกับเขามาเจอกัน หรือคุณอาจจะกับเขาเนี่ยอาจจะไปเจอกันตามกลุ่มแบบความเชื่อ หรือเจอกันที่วัดหรืออะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อหรือศาสนาก็ได้นะคะ อาจจะไปเจอกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นรักที่อาจจะต้องเดินทางเป็นรักระยะไกลนะคะ เดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะเขาเป็นผู้ใหญ่อะเขาจะมาช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะ แต่ว่าก็ การเดินทางอะนะคะ การเดินทางเมื่อไหร่ที่มีการเดินทาง แล้วก็ The High Priestess มาด้วยนะคะ ก็อาจจะต้อง ให้เพิ่มความเชื่อใจกันนะ เพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ระยะทางไกลนะคะ มันก็อาจจะมีความระแวงเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคุณชาวราศีธนู ก็โอเคนะคะ เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คนที่เป็นผู้นำนะคะ คนที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ อะไรก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆคนนะคะ สมหวังในความรักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆฟังมาจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ